สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบกับการรีวิวนะครับผมการใช้งานตัว Android Auto นะครับ อันนี้นะครับติดตั้งโดยทีมงานของ HMSTHAILAND นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ W204 นะครับ เป็นขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัว Android Auto กันดูนะครับว่าการใช้งาน Android Auto เนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย Android Auto เนี่ยก็ต้องทำงานผ่านสายนะครับผมสาย USB นะครับที่ให้ไว้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเสียบเนี่ยมันจะชาร์จด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองใช้งานกันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ ครับกดหน้าจอค้างไอ้กดปุ่มย้อนกลับค้างไว้ 3 วินาทีนะครับ อันนี้ภาพก็จะตัดมาที่หน้าจอ Android Auto นะครับ เราก็เลือก Android Auto นะครับกดเลือกเลยแล้วก็ ใช้สายนะครับสาย ชาร์จของเราเนี่ยนะฮะเสียบเข้ากับโทรศัพท์ของเราที่เป็น Android นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะแล้วมันก็จะ Auto Connect นะครับผม แค่นี้เองครับ Android Auto ก็ทำงานได้ปกตินะครับผม นี่ขึ้นมาแล้วครับผม นะฮะ อยากจะไปไหนก็ พิมพ์ได้เลยนะครับใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะฮะ
I will run, I will climb, I will soar.
สยามพารากอน
I'm undefeated.
กำลังแสดงผลสำหรับสยามพารากอน
เนี่ยครับ
Oh,
ก็เริ่มนำทางได้เลยนะครับผม
jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลข 3344 เข้าสู่ซอยลาดพล
ตัวแผนที่นะครับ Google Map ทำงานพร้อมกับ
ี
So I dream until I make it real.
สามารถฟังเพลง จาก โทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ
And all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
เนี่ยสามารถเปิดเพลงแล้วก็ ฟังได้เลยนะครับผม โอเคครับผม